จากหน้าไพ่ที่ได้นะ ก็มีเป็นดินนะพฤษภกันย์มังกรนะคะ ไม่มีธาตุน้ำเลยนะ แล้วก็ลมนะเมถุนตุลกุมนะดาบนะ แล้วก็ไฟเมษสิงห์ธนูนะ เด่นๆนะ ก็จะมีเป็นวันเสาร์นะ The World แล้วก็ The Sun วันอาทิตย์นั่นเองนะแปดไม้นะมีการรอคอยการติดต่อก็ได้นะ หรือคนที่เป็นคนแดนไกลก็ได้นะ มีทั้ง The World กับแปดไม้นะ อาจจะเป็นคนที่เคยจบสิ้นสุดกันไปแล้วนะ The World นะคือการนอกจากคนต่างชาติต่างแดนแล้วก็คืออะไรที่มันจบ game over ไปแล้วนะคะ แต่เขายังมี passion ยังอยากคุยกับคุณยังอยากติดต่ออยู่เลยนะ คนนี้เด็กกว่าคุณได้นะ10ดาบนะตอกย้ำเหลือเกินนะ ก็คือจบไปแล้วนะ ฝากรอยเอาไว้ด้วยนะ จบไม่สวยด้วยนะ มีความอกหักเจ็บปวดเลิกลากันไปแล้วนะ ถ้า10ดาบนะ 5ดาบก็ยอมแพ้ถอดใจแล้วนะ แต่ก็ยังหวังว่าสักวันนึงจะได้พูดคุยติดต่อรอการติดต่อก็ได้นะ Knight of Wands นะเขานะจากยอมแพ้เกิดคิดอะไรขึ้นมานะ อยากจะ action หรืออยากจะมาหาหรืออยากจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะ Knight of Wands นะแต่ Knight of Wands เป็นคนไปเรื่อยๆนะ ติดจะเจ้าชู้ด้วยนะ Knight of Wands นะเก้าดาบนะ กลับมาก็เครียดคิดมากนอนไม่หลับอีกแล้วนะ ก็พอมานึกถึงคุณนะ ตั้งดาบไว้เลยนะเขากลัวว่าในตอนนี้นะ คุณน่าจะไม่ได้อ่อนโยนกับเขาแล้วนะ แล้วคุณก็คงจะนะในอดีตถ้ามีประเด็นกันนะอย่างไรก็ตาม ถ้าเขาทำให้คุณเจ็บปวดเขาก็รู้ว่าถ้าเขาในตอนนี้นะเขาก็ไม่มั่นใจแล้วนะคุณจะยังเมตตาปราณีหรือรักเขาเหมือนเดิมหรือเปล่านะเพราะว่ามันเคยมีบาดแผลจบกันไปแล้วนะแต่อาจจะเป็นเพียงความคิดนะคิดมากของเขานั่นเองนะแล้วก็5มาลบ9นะจะเหลือ4ดาบนะก็น่าจะยังไม่เกิดอะไรขึ้นนะเพราะ4ดาบคือการเงียบหรือช่วงเยียวยาความสัมพันธ์นะถ้าเกิดว่าเพิ่งจบกันมานะแต่ The World นะคือคนที่จบไปแล้วก็ตามแต่มันมีเกณฑ์ที่ว่าจะสามารถที่จะโลกกลมนะมาเจอกันได้อีกนะอาจจะ move on เป็นวงกลมนะ Queen เหรียญนะก็เขารู้สึกตอนนี้คุณไม่ค่อยสนใจเขานะนอกจาก Queen ดาบแล้วนะกลัวคุณจะเชือดเขานะกลับมาก็ไม่ต้อนรับหรือเปล่านะก็ยังมาเป็น Queen เหรียญอีกนะนิ่งนะเขามองแล้วเขาก็คิดมากนะมองคุณแล้วเขาเดาใจคุณไม่ออกนะว่าจะถือดาบหรือว่าจะยังรอเขามั่นคงแบบ Queen เหรียญนะ Queen เหรียญนี่คือดูแพงดูเลอค่านะก็แอบเสียดายอยู่นะ The Sun นะก็ยังมองว่าน่ารักสดใสดูโดดเด่นนะก็ยังคิดถึงอยู่ด้วยนะก็ The Sun นะคุณก็ดูออร่าสว่างสดใสดีนะสามไม้ก็มองไปไกลๆนะอาจจะอยู่ด้วยความห่างไกลกันไงนะคะมี The World อย่างที่บอกแล้วก็ต่างชาติต่างแดนหรือคนเก่าที่จบไปแล้วนะทำให้เขาคิดมากยังคงนึกถึงคุณแล้วนอนไม่หลับนะกังวลนะคิดจะกลับมาหรือเปล่านะมี Knight of Wands นะแต่กลัวตั้งดาบนะแล้วก็กลัวไม่เหมือนเดิมแล้วนะคะ แล้วสามไม้นะก็คือมองไปคนละซีกโลกนะถ้าอยู่ห่างไกลกันเขาอาจจะมองไปฟากประเทศคุณนะถ้าเขาอยู่ยุโรปก็มองมาไทย หรือถ้าเขาอยู่ไทยเขาก็มองต่างชาติก็ได้นะฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็สลับพลังงานกันเอาเองนะแต่แปดเหรียญนะเขาก็ คงคิดนะว่าสักวันนะจะต้อง ได้กลับมาอยู่ในความสัมพันธ์นะแปดเหรียญคือทีละนิดทีละน้อยอะทีละเหรียญซึ่งเหรียญนึงเนี่ยปกตินี่เกือบ ปีนะเป็นเดือนอยู่ก็ หลายปีค่ะ ไม่อยากบอกระยะเวลานะเพราะว่าเราไม่สามารถกำหนดกฎเกณฑ์ได้ขึ้นอยู่กับดวงชะตาหรือว่าช่วงไหนที่ศีลเสมอคุณเขาก็จะส่งมาเองนะเมื่อเวลามันมาบรรจบก็จะได้กลับมาเจอกันเองนะแต่แปดเหรียญเนี่ยแสดงว่าเขายังคิดจะไปต่อกับคุณนะแต่ไปแบบ ช้าช้าช้ามากๆนะถ้าแปดเหรียญนะก็อันนี้รู้นะว่าเป็นคนเก่าที่จบไปแล้วนะมีเกณฑ์จะได้มา move on เป็นวงกลมหรือได้เจอกันบังเอิญที่ต่างประเทศก็ได้นะคนนี้เป็นต่างชาติต่างแดนนะ แล้วก็หันไปมองหลังคาบ้านหลังคาประเทศคุณก็ได้นะเหมือนมองหลังคาบ้านก็พอใจนะก็คนนี้เป็นต่างชาติหรือคุณอาจจะเป็นคนไทยแล้วก็มอง ไปยังซีกโลกที่เขาอยู่ก็ได้นะ ก็เขาก็ยังมองคุณดีอยู่นะเป็น The Sun ดูออร่าสดใสเป็น Queen เหรียญนะแต่มุม dark หรือมุมมืดหรือเปล่านะก็ไม่มืดนะก็สว่างอยู่นะไพ่ใบนี้แต่ก็ถือดาบตั้งรออยู่นะเขาก็กลัวคุณในโหมดนี้นะถ้าคุณเอาดาบลงก็ คงไม่เป็นไรนะเขาอาจจะคิดมากไปนะเพราะเก้าดาบนี่คือสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นแต่คิดมากคิดเยอะนะ overthinking นั่นเองนะก็รวมๆเป็นประมาณนี้ค่ะ